อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ตอนนี้ก็ นัจมาก็เสร็จการเดินสะแอแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นัจมาก็กำลังจะออกไปข้างนอกมัสยิดแล้วค่ะ ก็จะพาไปชมด้านนอก เพราะนัจมามีภารกิจต้องจ่ายเงินซอดาเกาะห์นะคะ ทำบุญให้คนที่ทำงานในมัสยิดนี่นะคะ มีคนฝากมานะคะ ออกจากลานสะแอแล้วนะคะ เข้าเขตมัสยิดฮารอมอีกรอบ จริงๆก็มัสยิดฮารอมเหมือนกันแหละ แต่ว่าอันนี้ออกจากโซนสะแอแล้ว บอกเขารับอามานะไปแจกแบ่งกันนะคะ โอเค It's okay มีรับอามานะมาให้ให้ทำบุญในมัสยิดฮารอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปให้คนข้างนอกด้วย คนที่เขาตากแดดร้อนๆด้วยนะคะ ก็แบ่งปันกันไปค่ะอัลฮัมดุลิลละห์ จะมานัดรับอามานะมาอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จสิ้นการทำอุมเราะห์ในครั้งนี้ ก็ขอดุอาให้ได้กลับมาอีก หลายๆหลายๆครั้งเลย ให้ทุกคนเป็นพยานนะคะ น่าจะมารับรับอามานะทุกคนมาแล้ว รับอามานะคนที่ฝากมาแล้วนะคะ ข้างนอกแดดร้อนมากเลยค่ะ สามีน่าจะมาไปตัดผมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาไปเดินดูหอนาฬิกา แล้วเดี๋ยวเอ่อเราจะกลับกันเลย เราจะ ไปละหมาดที่คูไดนะคะ ไม่ได้ละหมาดในมัสยิดฮารอมค่ะ เออเงินยังเหลืออยู่แต่ว่าจะแจกไปให้ ทั่วๆไปแล้วกันค่ะ นี่นะคะก็ให้เขาไปด้วย เป็นพยานให้ด้วยนะคะ <laughs> อัลฮัมดุลิลละค่ะ หลายๆคน แบ่งปันกันไปนะคะ ทุกคนจะจะเดินเข้ามาหานะจะมาจะพอแล้วได้ไหมเนี่ย ให้คนละห้านะคะ โอเค หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้ที่อื่นว่าง โอเค นี่หอนาฬิกานะคะทุกคน อ่า เข้ามาในหอนาฬิกาแล้ว พี สาม ลิฟต์แก้ว ใครอยากกินอะไรบ้างไหมคะ ไก่ ปลา เนี่ยค่ะ ชีกะบับ อันนี้น้ำผลไม้นะคะ สลัด อันนี้คือแบบราคาเก้าร้อยโอ้ เก้าร้อยเหรียญ จริงๆนะคะ ราคาเก้าร้อยเหรียญเลย พรมราคาเกือบหมื่นอะ มาชาอัลลอฮ์ อันนี้อันนี้ก็ไม่บอกราคา แล้วจะรู้ราคาได้ไงไม่รู้อะ อันนี้น่าจะมามีขายด้วยนะแบบนี้ นี่ พรมละหมาดแบบนี้ ออกจากหอนาฬิกานะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นรถบัส ความอลังการ เนี่ยนัจมาก็ลงทางนี้นะคะ มองข้างบนเป็นหอนาฬิกา แล้วก็อันนี้ก็คือทางขึ้นลงใต้หอนาฬิกาเพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสนะคะ ตอนนัจมามาก็ มาทางนี้เหมือนกันค่ะ อากาศดีมากนะคะ อากาศ วันนี้สามสิบแปดองศานะคะ ข้างนอก อันนี้คือเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนหอนาฬิกาใช่ไหมคะ อันนี้คือข้างล่างใต้หอนาฬิกานะคะ ตรงนี้จะมีทางเข้าโรงแรมต่างๆอยู่ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ นี่ในถุงนะคะ ก็น่าจะเป็นซามโมซ่านะคะ ซื้อฝาก <laughs> ซื้อมาฝาก รถบัสก็จะจอดรอจอดแบบว่าเวียนส่งนะคะ เสียค่ารถบัส <laughs> คนละยี่สิบเหรียญนะคะ ไปกลับ คือหาในรถไม่มีใครเลยนะคะ แล้วก็ ไม่มีเลย แล้วเขาก็ออกแล้วรถ นี่นะจะมานั่งตรงประตูเลยบนรถบัสมีเราสี่คนนะคะ เราจะถึงที่จอดรถกันแล้วนะคะ เริ่มเห็นถนนแล้ว อันนี้นะคะลานจอดรถอันกว้างใหญ่ไพศาล เราเราเข้ามาตรงลานจอดรถแล้วนะคะ ถึงแล้ว อะไร ลานจอดรถคูไดคือเวลาขึ้นรถบัสก็จะมาขึ้นตรงนี้ ลงทะเบียนก็ตรงนี้ เวลารถบัสมาส่งก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ที่ที่จะได้มีพายุฝุ่นนะคะนี่เห็นไหมมันขึ้นว่า dust อันนั้นที่เขียวๆนั้นเป็นหญ้าเทียมนะคะ ไม่ใช่หญ้าจริงเนาะ แดดร้อน หญ้าจริงอยู่ไม่รอด มัสยิดใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะละหมาดที่นี่ค่ะ ยังอยู่ในเขตฮารอมอยู่ ผลบุญก็ยังได้เท่าเดิมอยู่ โอเคทุกคนเราจะมาไปละหมาดก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวยังไง มีโอกาสดีๆมาไลฟ์เจอกันใหม่ ไปแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
My Lord, I believe. Hey, hey, hey. So I pray you guide me on your path to something beautiful, something beautiful, just like a dream. Oh. Every morning when I wake, it's like a miracle, like a miracle, like a miracle. When I go through the darkest of days, your mercy. I want.